นี่น่าจะเป็นปาร์ตี้ของเรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเดเซจ๋ารายการทำอาหารที่ไว้ชมเพื่อความบันเทิงนะคะใครใครชมชม ใครใครทำทำนะคะซึ่งวันนี้ทีมงานของเราก็นัดจ๋าว่าจะมาจัดปาร์ตี้เด็ดๆดีๆพร้อมกับวันคริสต์มาสนี้นะคะที่หน้าบ้านของเราเลยนะคะนี่เลยรู้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องแต่งตัวให้เหมาะนุ่งหนาวห่มหนาวมาเลยนะคะแต่ว่าไปไหนกันหมดทำไมมีคุณคนเดียว
เขาก็ไปเตรียมในส่วนอื่น
ถ้าเป็นอย่างนั้นหมายความว่าฝากเตรียมอาหารสำหรับปาร์ตี้คืนนี้ด้วยนะจ๋าไหนบอกว่ากินได้เลยจ๋าอีกแล้วใช่ไหมสรุปจ๋าต้องทำชุดก็คือใส่มาสำหรับนั่งกินแล้วก็รอฝันสลายอีกแล้วกูทีมงานเดิมอะนะถ่ายเหมือนเดิมมาถ่ายคนเดิมก็ต้องทำ โอ้โห อะไรแล้วเนี่ย Mandarin Orange in 100% fruit juice ส้มแมนดารินในน้ำผลไม้รวม นอกจากส้มแล้วโดก็ยังมีพีชและผลไม้รวมในน้ำผลไม้ 100% แต่วันนี้จ๋าจะใช้โด Fresh Pack ส้มแมนดารินในน้ำผลไม้ 100% เอาเป็นว่าแจกสูตรไปเลยแล้วกันวันนี้
ๆแต่คืออะไรคุณ
เป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากเมนูซอสส้มแมนดาริน pork chop barbecue เมนูง่ายๆจัดปาร์ตี้คริสต์มาสเริ่มเลยพร้อมเลยตอนนี้เลยโอเคเดี๋ยวจ๋าทำคนเดียวนะโอเคค่ะ
มัน challenge อะไรคุณมากมายปะเนี่ย
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะคะซอสส้มแมนดาริน pork chop barbecue สำหรับ1ท่านแต่เราจะทำเป็นโต๊ะใหญ่ๆสำหรับงานคริสต์มาสที่มี1คนเดียวนั่งกินตั้งแต่หัวโต๊ะยันท้ายโต๊ะอ่ะเดี๋ยวจะเริ่มจากการหมักหมูกันแล้วกันไม่รีรอนะคะเราได้หมู pork chop มาเราไม่ได้ได้มาเราไม่ได้สนใจว่าเราจะได้มาหรือไม่ได้มาเราถูกได้มาอ่ะอ้าวโหขอดูหน่อยสิส้มแมนดารินในน้ำผลไม้รวม อุ้ยน้ำผลไม้รวมมีความหวานนะคุณผู้ชมขอใช้น้ำตัวนี้หมักหมูเลยแล้วกัน การใช้ผลไม้ 100% เนี่ยทำให้เกิดความไหม้ได้ยากกว่าน้ำตาล
อ้าวจริงเหรอ
ใช่เหมือนเราต้องการความหวานจากผลไม้สด 100% เพื่อที่จะเพิ่มความหวานให้กับ เนื้อสัตว์ของเราโดยที่เดี๋ยวไปย่างเนี่ยมันก็จะได้ไม่ไหม้ยากไม่ไหม้ยาก
ไม่
ไม่ไหม้ยาก
ยาก แล้วมันจะไม่ยากนะ
เกลือ เกลือนี่ตามความชอบเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เฮ้ยชอบความน้ำผลไม้นี่ขอใส่อีกนะโดแมนดาริน Orange Fit Pack เขาออกแบบมาใช้ง่ายสะดวกกว่าเดิมแพ็กเกจดีไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาดจะเปิดหรือปิดก็ง่าย สูตรเด็ดเคล็ดลับไม่บอกใคร
เขารู้กันหมดแล้ว
แต่แจกสูตรไปแล้วตอนนี้เตาร้อนมากขอปิดก่อน เกลือพริกไทยนะคะคุณผู้ชม ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราหมักรสชาติแล้วนะคะ ก็จะใส่พวกผักลงไปนะคะ สร้างความหวานจากธรรมชาติเข้าไปอีก ใส่ลงไปค่ะ หมักให้สร้างความหวาน ชูรสชาติของหมูกระเทียม ดีมาก นี่เป็นทีมงานคนที่เมื่อเท่าไหร่เนี่ย อยู่ที่นี่หรือเปล่า สมุนไพรนะคะที่เขาให้มานะคะ เนี่ยเขายังมีดีนะเขามีแบบพัฒนาการในการเลือกวัตถุดิบที่มาวางให้เราทำเสร็จแล้วอาจจะโอเค ใจดีให้กินด้วยกันก็ได้ เดี๋ยวรอดูก่อน โอเคค่ะ และนี่ก็คือหมูของเราที่เตรียมไว้นะคะ พักทิ้งไว้ ขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ เราจะมาทำในส่วนของซอสส้มแมนดาริน ตั้งหม้อนะคะ ส่วนนี้ก็ใส่เนยและน้ำมันลงไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่หอมลงไปผัดด้วยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะไม่ต้องรอหม้อร้อนนะคะ ใจมันร้อนกว่าหม้อค่ะตอนนี้ ใส่ทุกอย่างลงไปรอร้อนอย่างเดียว เหมือนว่าเราจะเป็นคนทำอาหารดู professional แล้วดูอินเตอร์ขึ้น ไม่ได้จากฝีมือนะจากการแต่งตัวให้ดูเป็นกอร์ดอนแรมซี่
What are you?
นานเหลือเกินอ่ะ ขออุปกรณ์เสริมได้ปะ รีบแล้วเนี่ย จะกินแล้วเนี่ย
นี่เห็นว่า
ที่เตรียมมาเนี่ย เหมือนรู้เลยว่าเราจะไม่รอด ใส่แครอทลงไปนะคะคุณผู้ชม หลังจากใส่หัวหอมผัดให้หวานให้หอมนะคะ กระเทียม ใส่เนื้อส้มลงไปนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ของที่มันจะทำให้อาหารอร่อย ใส่ลงไปเลย อย่าไปหวง น้ำสต๊อกมา เดี๋ยว น้ำสต๊อกมา เดี๋ยวนี้เรามีอิทธิฤทธิ์มากขึ้นนะคะ ใส่น้ำสต๊อกลงไปค่ะ ขึ้นจงหายไป โอเค เดี๋ยวเราจะเคี่ยวซอสทิ้งไว้ลักษณะนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะระหว่างเรารอเคี่ยวซอสส้มแมนดารินนะคะ เราจะทำพิธีการย่าง pork chop ขนาดยังไม่ทำการย่างนะคะ ยังหอมเช่นนี้ Hi, you wanna enjoy with my video clip? เพื่อนบ้าน จะทำการย่างเครื่องเคียงนะคะ จะได้แก่แคปซิคัมหรือว่าพริกราคา เดี๋ยวขั้นตอนต่อไประหว่างเรารอหมูสุกและผักสุกนะคะ เราจะมากรองซอสส้มของเรานะคะ ทำการเคี่ยวซอสต่อนะคะ ก็จะปรุงนะคะ ซอสของเรานะคะ เริ่มข้นๆเข้มข้นและสุดท้ายนะคะเราจะตบด้วยเนื้อส้มนะคะ เราจะตั้งให้เดือดอีกนิดหนึ่งนะคะ ใส่เนยลงไปนะคะ เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวหน้าและผิวหนังนะคะของตัวเนื้อหมูแล้วก็สมุนไพรเล็กน้อยขยำขยำลงไปเลยนะฮะ เสน่ห์ของการเผาด้วยเตาถ่านนะคะก็คือความสโมกความกริล ของเนื้อสัตว์นะคะ ตอนสุดท้ายนะคะปิดไฟนะคะหลังจากที่เดือดมากๆนะคะเมื่อกี้จ๋าจะใส่เป็นเนยเย็นๆนะคะลงไปให้เขาค่อยๆทำการละลายอย่างช้าๆให้ทำให้ตัวซอสเราข้นขึ้นแล้วก็กลมกล่อมนะคะโอเคพร้อมจัดโต๊ะปาร์ตี้ไหนคนไหนจะมาทีมงานคนไหนมาเลย สร้างสรรค์เมนูจากผลไม้ที่อร่อยและดีต่อสุขภาพจะเป็นการย่างไม่ทอดได้ง่ายๆที่บ้านด้วยโดฟิตแพ็คส้มแมนดารินในน้ำผลไม้ 100% อร่อยชื่นใจได้ผลไม้เต็มๆไม่เติมน้ำตาลปราศจากสารกันบูด ตกแต่งหน่อย คนทานจะได้มีความสุข happy กับอาหารของเรา เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนู Dole Mandarin Sauce Pork Chop Barbecue อยากทำตามทำได้ง่ายๆนะคะสำหรับซอส Mandarin Orange นะคะก็วัตถุดิบง่ายๆหาซื้อได้ที่ Big C และ หลังปีใหม่นี้ไปได้เลย Tops Supermarket ใกล้บ้านคุณตอนนี้ก็จวนเวลาแล้วจะมาถึงกันแล้วล่ะ
พี่จ๋า
มาพอดีเลย
มีอะไรกินบ้างเนี่ย
โอ้มีซานตาคลอสด้วย
นี่พี่ทำเองเหรอเนี่ย
ครับ
ผมนึกว่าซื้อมา
ทุกคนทานไปเลยนะคะก็ฝากไว้นะคะอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีนี้นะคะปีใหม่แล้ว
อันนี้อะไรนะพี่
Happy New Year ล่วงหน้านะคะ
พี่จ๋าอันนี้อะไรพี่
หน่อไม้ฝรั่งลูก ใครที่ฉลองคริสต์มาสนะคะก็
มีมะเขือเทศป่ะพี่
Have fun นะคะกับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนหน่อย Happy New Year ค่ะส่งท้ายปีใหม่นะคะ ความสุขโอ้โห มันกินเก่งมากนะไอเนี้ย